รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางของทีมงานรายการ NBT วิถีไทยวันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทีมงานวางแผนเส้นทางการลงชุมชนในครั้งนี้ไว้ด้วยกัน สามถึงสี่ จุดนะคะ ส่วนจะมีที่ไหนกันบ้าง ต้องติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ชุมชนที่นี่เมื่อว่างเว้นจากการทำงานหลักก็จะมารวมกลุ่มกันทำงานฝีมือนะคะ ทั้งการเย็บผ้าห่มเย็บพรมเช็ดเท้า สานเป รวมทั้งของใช้อเนกประสงค์จากเศษผ้าต่างๆ และบางชุมชนก็ยังจะมีการแปรรูปวัตถุดิบที่มีในชุมชนของตนเองเป็นสินค้าจำหน่ายนะคะ อย่างเช่น สมุนไพรต่างๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์งานฝีมือ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ที่นี่ยังมีวัดหนองขุ่น ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนพระปริยัติธรรมซึ่งก็เป็นการเรียนการสอนในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ในสายสามัญ และก็ในสายพระธรรมด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ ต้องติดตามชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ก่อนที่จะทำความรู้จักกับชุมชน เรามารู้จักเส้นทางที่จะไปที่นี่กันก่อนนะคะ สำหรับการเดินทางไปยังชุมชนหนองขุ่นนั้นนะคะทีมงานขอปักหมุดเริ่มต้นการเดินทางจากตัวจังหวัดอุบลราชธานี ตามเส้นทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง อุบลราชธานีม่วงสามสิบค่ะ ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร พอเดินทางถึงที่อำเภอม่วงสามสิบ มุ่งหน้าตรงทางด้านทิศเหนืออีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็ถึงชุมชนหนองขุ่นหมู่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ก็จะประกอบอาชีพจากเศษผ้า แปรรูปเป็นของใช้ที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ เมื่อเราและทีมงานเดินทางมาถึงที่บ้านหนองขุนกันแล้ว ก็ขอแวะพาคุณผู้ชมที่วัดหนองขุนกันก่อนนะคะ ซึ่งที่วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม ที่เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ในสายสามัญ และก็เปิดสอนในระดับสายธรรมะด้วยนะคะ แต่รายละเอียดของที่นี่จะเป็นอย่างไรนั้น เราขอพาคุณผู้ชมไปกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดหนองขุน เพื่อท่านจะได้เล่าถึงความเป็นมาของวัดและก็โรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งนี้ให้เราได้ฟังกันค่ะ
สำหรับ ชุมชน บ้านหนองขุน จะมีทั้งหมดอยู่สองหมู่ <coughs> ก็คือหมู่แปดและก็หมู่สิบเอ็ด เรามี การทำงานร่วมกัน ในทุกๆเดือน ซึ่งจะมีการตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรม ของหมู่บ้าน ซึ่งจะอยู่ในศาลากลางบ้าน ทุกวันที่หนึ่งของเดือน ในการ ตักบาตร ก็เพื่อที่จะ ทำงานร่วมกับชุมชนโดยเฉพาะ เรา นำสินค้า ที่เป็นผลผลิตของชุมชนเนี่ยไป วางเพื่อที่จะให้ ญาติโยมแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมได้เห็น การพัฒนาเรื่องงานอาชีพของชุมชน ทั้งสองหมู่บ้านของเรา ในส่วนของสินค้าที่มี ความโดดเด่นหรือว่าที่เราทำมาตลอด ร่วมกับชุมชนก็คือผ้าห่มพรมเช็ดเท้า ซึ่งถือว่าเป็น งานเสริมหรือว่าเป็นงานที่ทางกลุ่ม แม่บ้านหรือว่ากลุ่ม เกี่ยวกับเครือข่ายในงานอาชีพของชุมชนได้ <coughs> มีการ ดำเนินการทำมาโดยตลอดซึ่งหลาย สิบปีที่ผ่านมาซึ่งอาตมาเองก็มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับชุมชนเครือข่ายโดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นหัวหน้าในการทำ ผ้าห่มพรมเช็ดเท้า
นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะเปิดทำการเรียนการสอนให้กับลูกหลานและลูกพระลูกเณรแล้วนะคะ การเชื่อมโยงกับเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน หรือบวร ที่นี่ก็ยังเข้มแข็งด้วยการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม ตักบาตรและเชื่อมโยงกับชุมชน เรื่องของวัฒนธรรมด้วยความเข้มแข็งมาโดยตลอดค่ะ
นำสินค้า ของชุมชนไป จัดนิทรรศการซึ่งในโอกาสที่สำคัญอย่างเช่น ของกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนามีโอกาสได้ เชิญทางวัด ไปจัดนิทรรศการที่กระทรวงบ้าง ที่จังหวัดบ้าง หรือว่าที่มีการจัดโชว์นิทรรศการต่างๆก็จะได้นำผ้าห่มพรมเช็ดเท้าซึ่งเป็นสินค้าชุมชนของหมู่บ้านนี่ได้ไปนำเสนอเพื่อเผยแผ่ ก็ได้จำหน่ายช่วยกับทางชุมชนได้อย่างดียิ่ง หรือแม้แต่งานวัดถ้าเกิดว่ามี ญาติโยมสาธุชน มาจากหลายๆจังหวัดด้วยกันมาร่วมบุญร่วมกุศล ก็จะให้กลุ่มแม่บ้านหรือว่ากลุ่มเครือข่ายอาชีพในหมู่บ้านเนี่ยได้มาจัดเป็นบูธนิทรรศการ ซึ่งถือว่าวัด บ้านเราก็มีการพัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งญาติโยมก็ได้ให้ความไว้วางใจ เวลามีกิจกรรมต่างๆก็จะ ไปร่วมในการ ในการพัฒนาในการส่งเสริม งานอาชีพตรงนี้เป็นประจำ เพราะนั้นในโอกาสนี้ ในการนำเสนอเรื่องสินค้าก็ขอ เชิญพรเรียนเชิญทุกท่าน ที่มีความสนใจในเรื่องของกลุ่มงานอาชีพ ของผ้าห่มพรมเช็ดเท้า บ้านน้องขุนก็ขอเรียนเชิญเจริญพรติดต่อได้ที่ทางวัดหรือว่าทางกลุ่มงานอาชีพได้ ก็ขอ อนุโมทนาเจริญพร
เอาละค่ะคุณผู้ชมไหนๆเราก็เข้าวัดกันแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปอีกสักหนึ่งวัดนะคะในพื้นที่ระแวกเดียวกันที่นี่ก็คือวัดหนองหลักค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่าบกไม่ห่างกันมากนัก เมื่อเราเข้ามาภายในวัดแทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าความศรัทธาของบรรดาเหล่าพุทธศาสนิกชนและก็การจัดสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นเกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะ
คำจันทร์เป็นคนที่นำคัมภีร์มาจากนครเวียงจันทร์มาตั้งต่อมาพระครูศรีระบุธรรมวิบูลย์องค์ปัจจุบัน เป็นคุณริเริ่มพาญาติโยมตั้งหอไตรกลางน้ำขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบวัดหนองหลักมีกลุ่มสมุนไพรหลายสิ่งหลายอย่างมีโบสถ์หินอ่อนวัดหนองหลักนี่เป็นวัดที่มีการสวดมนต์ประจำเดือนทุกวันตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่เจ็ดทุกประจำเดือนแล้วก็มีสวดวันเสาร์อยู่ที่หอไตรกลางน้ำเป็นประจำมีสวดประจำวันขึ้นสิบห้าค่ำ ทุกสิบห้าค่ำของทุกเดือน
ที่วัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ทางวัดก็ยังเปิดพื้นที่ให้กับชาวบ้าน ได้นำสินค้ามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าจากชุมชนเองที่ปลูก แล้วก็ทำการแปรรูปเอง มีอะไรกันบ้าง ต้องสอบถามจากทางผู้ใหญ่บ้านกันซะแล้วล่ะค่ะ
เป็นศูนย์ท่องเที่ยวคนมานมัสการกราบไหว้ ก็มีสินค้าออกมาเพื่อ จะได้โชว์นะคะ เป็นสินค้าของหมู่บ้านเรา ก็มีคอเสือกกนะคะ มีเสือกก มีผ้าเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้า มีสมุนไพร สมุนไพรของที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นชื่อเป็นลูกประคบกับยาอบสมุนไพร และครีมขับผิวมะขาม ซึ่งทุกอย่างนี้เราจะปลูกเองและมีสินค้าในท้องถิ่นเรานะคะ เอามาครีมขับผิวมะขาม ก็เป็นสินค้าโดดเด่นของที่นี่นะคะ มีคนสั่งเยอะ มีออเดอร์จากต่างประเทศก็มีนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันเหลือง น้ำมันมนดีเลอร์เทพประสิทธิ์นี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยนะคะ ที่นี่ก็มีแปลงพืชสมุนไพรนะคะ ที่เราจะ ไว้ให้สำหรับคนที่มาเที่ยวในวัดดูนะคะ มีโรงอบสมุนไพร มีครบวงจรในนี่เลยนะคะ ในส่วนของชาวบ้านที่ร่วมกับทางวัดก็มีเยอะนะคะ อย่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดนี้ ก็จะเป็นเทพื้นเทอะไรนี่ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านกับวัดนะคะ เราจะช่วยกันวัดบ้านโรงเรียน
จากวัดหนองหลักไม่ไกล เราเดินทางกันต่อมาที่บ้านหนองขุนนะคะ ซึ่งว่ากันว่าหมู่บ้านแห่งนี้แปรรูปเศษผ้าเป็นสินค้าที่หลากหลาย มีอะไรกันบ้าง สอบถามจากกลุ่มนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะกว่าที่จะมาเป็นพรมเช็ดเท้าสีสันไฉไลได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมขั้นตอนกว่าจะเป็นแบบนี้ได้เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับทางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเย็บนะคะพรมเช็ดเท้า
กลุ่ม
หรือว่าวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่หนองขุ่นของเรานะคะ อันนี้คือคุณแม่แม่นะคะ
ค่ะ
ทั้งหลายที่ร่วมกันทำตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
คุณแม่คะเล่าให้ฟังว่าเรื่องของการทำพรมเช็ดเท้านี่เริ่มเริ่มต้นมาจริงๆแล้วนานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
โอ้โห จนถึงทุกวันนี้ก็หลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เรื่องของแนวคิดในการทำหรือว่าทำไมบ้านเราเนี่ยถึงถึงได้ทำเรื่องของพรมเช็ดเท้าคะ
อ๋อคือตอนแรกซื้อเป็นเศษผ้ามาทำผ้าห่ม ทีนี้เราก็ต้องมาตัดมาแต่งใช่ไหมคะทำผ้าห่มน่ะให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม อ่าแล้วก็เศษที่เหลือเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็ถ้าทิ้งหรือว่าไปเผาไฟก็จะเป็นมลภาวะอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ไม่คิดกันว่าเอ๊ะ เราเห็นเขาเดินขายเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเขาก็ทำเป็นพรมเช็ดเท้าได้เราก็ลองทำขึ้นมาดูซิว่ามันจะทำได้ไหมขายได้ไหมอะไรประมาณนี้คือต้องการรายได้เพิ่มเข้ามาในครอบครัวนะคะก็เลยว่าเออดีกว่าเราทิ้งไปเปล่าๆ ที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยก็เลยมาชวนกันทำก็ไม่ได้มีการเรียนรู้อะไรก็เพียงแต่ว่าเราเคยเห็นตัวอย่าง จากที่ว่าเขาเอามาเดินมาเร่ขายอะไรประมาณนี้แหละก็เลยว่าเออ ลองมาทำแบบเขาบ้างเผื่อว่าเราจะได้มีอ่า รายได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็เศษผ้าเราก็จะไม่ได้ต้องทิ้งอ่าทิ้งคือคือเล็กสุดๆที่เราจะทิ้งเป็นแบบเป็นฝอยๆนะที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องเป็นอ่าขยะต้องเอาไปเผาไฟเผาอะไรประมาณนี้ ก็เลยมาชวนกันทำก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ ก็คือแต่ก่อนมันก็ขายยังตลาดก็ยังไม่ไม่มีไม่เหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ช่องทางการตลาดเขาติดต่อได้หลายทางคือทางทางทางกลุ่มเราก็มีเพจเขาก็โทรมาติดต่ออยู่เรื่อยๆอ่าแล้วก็บางทีลูกค้าประจำ ตั้งแต่ สี่ปีห้าปีก็ติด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 เขาก็เอาอยู่เรื่อยๆนะสั่งอยู่เรื่อยๆค่ะ จนจนจนถึงปัจจุบันนี้แหละมีลูกค้าประจำอยู่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าใหม่ก็มีมาเรื่อยๆเจ้าเก่าหายไปบ้างเจ้าใหม่ก็มีมาค่ะ
ก็คือแรกแรกเริ่มเดิมทีรวมถึงเอ่อย้อนมาถึงเอ่อจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเราเรามีการต่อยอดแนวคิดหรือว่ามีการพัฒนารูปแบบให้มันเข้ากับยุคสมัยไหมคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะก็ก็มีเมื่อก่อนนี้ก็จะทำมันมันจะยังไม่ได้ประมาณนี้หรอกเมื่อเมื่อสมัยก่อนคือจะทำแบบยังไงล่ะ มันจะไม่ได้แต่งสีคือจะรวมๆคะๆกันไปเลย ค่ะแล้วก็มาเริ่มใหม่ ก็เลือกคัดเป็นสีคือเศษผ้ารวมมาในถุงถุงหนึ่งนะมันจะมีได้หลายสี คือเมื่อก่อนนี้ก็จะเย็บรวมๆไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเย็บเป็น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  สีไหนสีนั้นอะไรแล้วก็เอามา วนรอบๆแต่งให้เป็นแบบนี้ค่ะปัจจุบันแล้วหลังล่าสุดมาก็จะมาแต่งเป็นเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้คือจะทำ จะทำช้ามากจะทำช้าทำออกมาได้ช้ากันมันเก็บลายค่ะ
ค่ะแล้วกลุ่มเรามีมีหลายคนไหมคะที่ช่วยกันทำ
ก็มีค่ะก็ทำได้ทุกคนถ้าเป็นพรมเช็ดเท้า มีมีมีทำได้ทุกคนค่ะ
แล้วแล้วช่วงนี้เป็นการระบาดของโควิดอย่างเงี้ยค่ะเราได้รับผลกระทบไหมคะหรือว่า อ่าลูกค้าเปลี่ยนไปไหม
ก็ก็มีค่ะ ลูกค้าก็เปลี่ยนค่ะ ลูกค้าก็บางคนก็บอกว่ามาไม่ได้อะไรประมาณนี้
มารับไม่ได้
ค่ะ อ่าบางคนก็
แล้วแล้วเราทำยังไงปรับตัวยังไง
ถ้าถ้าเป็นลูกค้าที่กรุงเทพส่งจะส่งไปให้ขายเขาก็บอกว่าเขาออกไม่ได้เขาออกขายไม่ได้คือคือก็จะจะเป็นปัญหาอยู่นะช่วงนี้ อ่าคือเมื่อก่อนส่งไปคือเขาก็ไปวิ่งขายตามตลาดได้แต่ช่วง โควิดมานี่ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละ ลูกค้าหดหายไปเลยไปไปไปเยอะเลย
ก็เริ่มขายยากขายยาก แล้วถ้าถ้าเปิดขายในแบบออนไลน์เนี่ยคุณแม่มีมีช่องทางไหมเผื่อคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยากจะอุดหนุนคุณแม่แม่นะคะที่โควิดแบบนี้ไปไหนไม่ได้ก็ทำพรมเช็ดเท้า
อ่า ค่ะ ทาง ออนไลน์คือแม่ก็เคยอบรมออนไลน์มาแต่ว่าแม่ทำไม่เป็นบอกตรงๆอย่างนี้เลย
อื มแล้วมีไลน์ไหม
<laughs> มีค่ะมี
เบอร์โทร
เบอร์โทรก็มีค่ะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสามสามสองหนึ่งเก้า
อ่านะคะก็เมมเบอร์นี้แหละแล้วก็ add ไลน์เผื่ออยากจะเขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้คุณแม่มีรายได้ในช่วงโควิดแบบนี้ก็ติดต่อกันมาได้นะคะคุณผู้ชมหรือว่าสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะแวะมาที่กลุ่มมาซื้อเองที่กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ก็มาได้เช่นกันอยู่ที่บ้านหนองขุนนะคะอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นการให้กำลังใจด้วยเนาะแล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมพรมเช็ดเท้าราคาไม่แพงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ด เราสนับสนุนและส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนตลอดจนกลุ่ม โอท็อป พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองโดยการใช้การฝึกอาชีพหลักสูตรการฝึกอาชีพเสริม เข้าไปเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานอันนี้ประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองนี่เรามีโครงการเพิ่มผลิตภาพให้กับวิสาหกิจชุมชน เรียกว่าเพิ่มผลิตภาพ เอส เอ็ม อี สู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นั่นก็คือไปค้นหา ในส่วนของ การสูญเสียไปค้นหาในในด้านคนเนี่ยจะเพิ่มผลิตภาพให้กับกำลังแรงงานได้อย่างไรเช่นผมยกตัวอย่าง เคยทำงานชิ้นนี้ในหนึ่งชั่วโมงได้สิบชิ้นปรากฏว่าโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจะสามารถทำได้ในหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมบริบทเดิมเนี่ยทำได้เป็น สิบสองชิ้นสิบสามชิ้นอย่างนี้นี่คือเราไปเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ในส่วนของการนำหลักสูตรเข้าไปเพิ่มให้เนี่ย ทุกกลุ่มอาชีพที่อยู่ในชุมชน และเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งอยากจะต่อยอดผลิตภัณฑ์ของตนเองเนี่ย อาจจะใช้เครื่องมือที่กระผมกล่าวไปก็คือเรื่องของการฝึกอาชีพหลักสูตรเสริมเนี่ย ไปพัฒนาตนเองไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่บ้านหนองขุ่นอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เราไปดูว่าเขาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของเศษผ้าเรื่องของพรมเช็ดเท้าปรากฏว่าผ้าที่เหลือเนี่ย มันสามารถที่จะเอามาทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ ก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเพิ่มผลิตภาพให้กับกำลังแรงงานที่บ้านหนองขุ่นโดยใช้เศษผ้ามาทำผลิตภัณฑ์เป็นกางเกงนะครับซึ่งก็เป็นการต่อยอดและก็ ทางกลุ่มก็ประสบความสำเร็จ อย่างนี้เป็นต้นนะครับในกลุ่มอื่นๆที่เราไปดำเนินการให้ก็ก็มีหลายกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอาหารสำเร็จรูปกลุ่มของ การทำผลิตภัณฑ์จากข้าวข้าวพื้นเมืองข้าว ออร์แกนิกนะครับอันนี้เราก็ไปส่งเสริม ในบางกลุ่มเนี่ย ส่งเสริมในเรื่องของ ธุรกิจมืดเราก็เคยไปทำธุรกิจมืดที่ว่านี้ก็คือการ ไปส่องแมลงนะฮะในในเรื่องของเอาแมลง ที่เป็น ห้าจี คือจี้ปุ่มจี้นายจี้หล่อจี้หลีดเนี่ยมาทำเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของ ชาวอีสานอย่างนี้เราก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ขึ้นชื่อแล้วก็เอามาบรรจุซองเอามาจำหน่ายนะครับอย่างนี้เราก็ไปทำให้ในเรื่องของการต่อยอดผลิตภัณฑ์ ในส่วนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานให้กับพี่น้องในชุมชนทั่วประเทศทุกจังหวัดครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีมีอยู่ทุกจังหวัดผมก็อยากจะเชิญชวนกลุ่มวิสาหกิจที่มีความเข้มแข็งกลุ่ม โอท็อป กลุ่มอาชีพสตรีนะครับที่อยากจะต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือพัฒนาผลิตภาพคนของกลุ่มตนเองเนี่ย ได้โปรดกรุณามาใช้บริการที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดครับ
กลุ่มนี้มากความสามารถจริงๆนะคะ ทำได้หลากหลายค่ะ และคนทำก็อายุมากกว่า หกสิบ ปี เป็นงานฝีมือที่ควรสนับสนุนอาชีพในชุมชนจริงๆค่ะ
ค่ะ ผ้าห่มนะคะจะก็เป็นผ้าห่มจากเศษผ้าเหมือนกันนะคะ เศษผ้านี้เรารับจากพ่อค้าคนกลางซึ่งรับมาจากกรุงเทพ นะคะก็เราก็รับซื้อต่อทีนี้เรามาทำผ้าห่มเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นให้เข้ารูปทรงเพื่อจะต่อเข้ากันได้ให้เป็นผืนใหญ่ซึ่งก็ตามมาตรฐานของเราที่ทำผ้าห่มก็จะมีความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองร้อย แล้วก็จะมีหลากหลายชนิดแบบว่า ใส่ใย ใยสังเคราะห์ด้านในเพื่อจะเพิ่มความหนานุ่ม และความอบอุ่นได้และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น กุ้นขอบ ก็จะเป็นคนละราคากันต่างราคากันค่ะเพื่อใช้สอยแล้วก็พกพาง่ายขึ้นสนใจก็ติดต่อมาที่กลุ่มเลยนะคะซึ่งเบอร์ดิฉันเองก็มีค่ะศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้าค่ะ
ในยุคที่การทำมาหากินยากลำบาก กลุ่มอาชีพต่างๆที่อยู่ในชุมชนที่เคยสินค้าได้ดี ยุคนี้ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆชุมชนหลายๆกลุ่มก็คงจะประสบปัญหาเช่นเดียวกัน แต่ชุมชนเองก็ยังพัฒนาและทำสินค้าเพื่อจำหน่ายในช่องทางต่างๆ เพื่อให้มีรายได้ต่อไป อาจจะมากหรือน้อย ขอเพียงแค่มีคนสนใจ หรือเรียกหาสินค้าเหล่านี้จากชุมชน พวกเขาก็ดีใจที่สุดแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผลงานฝีมือจากคุณแม่นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เย็บผ้าห่มแล้วก็พรมเช็ดเท้าที่บ้านหนองขุ่นไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะคะ พรมเช็ดเท้านะคะ แล้วก็มีเป็นกางเกงด้วยนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนั้นก็ยังมีของใช้อเนกประสงค์อื่น ๆ ที่ทำมาจากเศษผ้านะคะ ยังไงคุณผู้ชมคะในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งก็มีช่องทางออนไลน์ด้วย หรือว่าหากพื้นที่ไหนชุมชนไหนมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ